เรียกว่าแฟนอะไรเกิดขึ้น
ไง แฟนโสดนะ
มี moment ของ
อ๋อ
มันมี moment หรือมันยังไง
เออ
ไม่ก็เขาถามว่าโสดหรือเปล่าไง
เออ
เออ
เคยตอบโสดในรายการหนึ่งแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยใช่ปะเนี่ยแบบว่าโสดจริงเหรอผมอ๋ออันนั้นมันเป็นตามสคริปต์
เออ
อันนี้ก็เลยพูดแบบกลางไลฟ์ไปเลยว่าเออนั่นแหละ
อันนี้อันนี้สคริปต์เปล่า
อันนี้มาจากใจเหรอจ๊ะไม่สคริปต์
จากใจครับจากใจ
เออเอาฟินแล้วนะ
เออฟินแล้วนะเออ
คนจะได้ไม่ต้องถามไงฮะ
เออ
เออ
สรุปยุ่นเป็นแฟนต้นเหรอ
ครับ
อ่า ship แล้วนะ
อันนี้คือเรื่องใช่ใช่ไหม
คือเรื่องจริงหรืออะไรยังไงลูก
อ่า happy happy moment เออ
เอ เอ อเออ
ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมรู้สึกยังไงบ้าง
เดี๋ยวนั้นเหมือนเดิมนี่วันนี้ยังนัดน้องมาเล่นเกมด้วยกันอยู่เลย
เออเออหมาย
อ๋อ
เดี๋ยว
ถึงว่าแฟนคลับก็แบบว่ายังแบบกรี๊ดกร๊าดเหมือนเดิม
support ใช่เรา
ก็เหมือนเดิมแหละครับเหมือนเดิม
เออ
แค่แบบแฟนคลับก็รอออกงานรอเราออกงานด้วยกันเฉยๆอะไรเงี้ยแต่บางทีน้องไม่ว่าง
เออ
บ้างอะไรเงี้ยก็ต้องหาคนในบริษัทมาแทนอะไรเงี้ยฮะไม่ใช่ว่าไม่อยากร่วมงานกับน้องแต่น้องไม่ว่าง
อืม อืมอืมอืม เออหลายคนบอกว่าเออมัน
ใช่
งานคู่กับแบบยุ่นต้นมันอาจจะไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายเออ่
น้อยใช่ไหมใช ใช่ๆเรื่องเวลาของน้องด้วยอย่างเงี้ยน้อง
อืมอืมอืม
น้องติดมีเรียนดนตรีอะไรอย่างงี้ด้วยนะบางคนอาจจะยังไม่รู้อย่างเงี้ยแต่น้องเขาไม่ได้บอกอะไรเงี้ย
อืม จ้ะ เออกลัวกระแสมันจะแผ่วลงไปไหมเพราะว่าบางคนแบบช่วงแบบขึ้นขึ้นแบบเนี้ยเขาต้องแบบงานคู่กันเยอะเอออะไรอย่างเงี้ย
อืม รับงานคู่ใช่ไหม อันนี้ก็พวกผู้ใหญ่เขาคุยกันแล้วแหละครับ
เออ
เออเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเอาที่น้องว่างทำงานแล้วสบายใจดีกว่า
จ้ะ
ใช่ไหม
เออเออ
จริงๆมีติดต่อมาเยอะไหมงาน
เยอะ <chuckles> แต่ว่าผมไม่ว่างมั่งผมติดงานนู้นงานนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบงานคู่มันก็เลยน้อยนิดหนึ่ง
เออ จ้ะอย่างตอนนี้ก็คือเหมือนแยกกันรับงานอยู่แล้วใช่ไหมครับทั้งยุ่นและต้น
ใช่แต่ว่าก็พูดกับกันคุยด้วยกันอยู่ว่าเฮ้ยนี่งานคู่ว่างกันไหมนี่ว่างว่างกันไหมถ้าว่างก็อ่ารับอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
เออ เออ
มันเสียดายบ้างไหมอะว่าแบบ
เสียดาย
เออเจออะไรเยอะ
ยังยังอยากออกอยากออกคู่กับต้นทุกงานเลยครับแต่ว่ามันมันติด
เออ
นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นิดหน่อย
อืม แต่ว่าก็รอแต่ว่าก็มี
มีมีครับ
ใน calendar ระบุมีแล้วนะ
มีครับไอ้จริงๆอนาคตเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
เออ
แต่ว่าว่านิดๆๆอาจจะงานแทรกเข้ามาอย่างเงี้ยงานเดี่ยวอาจจะเยอะหน่อย
อ่า เออ
งานคู่ก็มีตามมาบ้างเนี่ยวันที่แปดเดี๋ยวก็มี
เห็น อืมแฟนคลับเขาแบบเรียกร้องเยอะไหม
เยอะ <chuckles> เขาก็บอกเฮ้ยทำไมไม่รับงานคู่เลยแบบว่าไม่ได้จิ้นกันแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่เปล่ามีรับแล้วแต่ยังไม่ถึงวันแค่นั้นเอง
<laughs> เออเออเออ เออเออ เออเออ อืม จากส่วนต่อโปรเจกต์อะไรก็ยังมีให้เราได้ติดตามเรื่อยๆ
ใช่ครับ
เออ
อี พี พิเศษมีอัปเดตอะไรไหมรุ่นตอนเนี้ยเออหลายคนแบบ
<laughs> ถามผู้จัดการดีกว่า
อ่ะ
<chuckles> ถามค่ายดีกว่า
เออ
เออ
ไม่
ยังไม่มีอะไรคืบหน้าอะไรยังอยู่
ยังยังยังอันนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันเดี๋ยวต้องรอถามค่ายเขาดู
อืม